สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์นะคะสำหรับคนที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มัดด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเจ้า Civic FC กันค่ะ วันนี้นะคะที่จอดอยู่ตรงนี้มันจะมีทั้งสีขาวนะคะ จะเป็นตัว 1.5 Turbo RS ตัวสีเทาจะเป็น 1.8 นะคะ เป็นตัว E นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันที่สีขาวกันก่อนเลย สีขาวตัวนี้จะเป็น 1.5 Turbo กระจังหน้าสี ดำเงานะคะ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็น LED เต็มระบบนะคะ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกคู่ล่าง ตัวนี้นะคะ สเกิร์ตมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ สวยมาก ใครกำลังมองหารถเก๋ง4ประตูนะคะ เครื่องยนต์แรงๆ ตอนนี้แนะนำเลยเป็นเจ้าคันนี้นะคะ มาใน ชุดล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 17 ยางได้ปี 21 นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านแก้มข้างหน้าแก้มนะคะ ซ้ายขวา เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างเลยนะคะ กันสาดเราติดมาให้พร้อมแล้วนะคะ ที่เปิดประตูจะเป็นสีโครเมียมรมดำนะคะ มาดูกัน สเกิร์ตติดมากับรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูรอบๆกันก่อน เป็นยังไง สันเหลี่ยมคมสวยเดิมๆเลยค่ะคันนี้ สเกิร์ตหลังมีมาแล้วนะคะ ไฟข้างหลังจะเป็นรูปตัว C เข้าหากันมีตัวอักษร RS มีตัวอักษร Civic ติดมาให้ เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ไฟทับทิมคู่ล่าง มีเซ็นเซอร์ถอยหลังแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ สปอยเลอร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกนะคะที่สปอยเลอร์ด้วย ค่อยๆไล่ดูกันไปนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลังซ้ายนะคะ ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ โฉบเฉี่ยวมากคันนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆเลื่อนดูกันไปตรงนี้จะเป็นเลนวอชนะคะ เป็นกล้องมอง ด้านฝั่งซ้ายนะคะ เวลาเปลี่ยนเลนกระจกปรับไฟฟ้า มีสัญลักษณ์โมดูโลนะคะ สำหรับตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปไล่ดูข้างในกันดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ด้านในตัวรถนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านเป็นระบบ multifunction นะคะ สามารถเลือกเมนูได้จากฝั่งด้านซ้ายได้เลยนะคะ ด้านขวาจะเป็นตัวปรับเซตนะคะ ตัวนี้เครื่องเล่นจะเป็น ระบบทัชสกรีนนะคะ ตัวแอร์จะเป็นแอร์ออโต้เมื่อสักครู่ลองเปิดดูเย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ หัวเกียร์หุ้มหนังจะเป็นเกียร์แบบถุงนะคะ เป็นเกียร์รูปทรงตรงแบบนี้นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีระบบ econ สำหรับ โหมดประหยัดนะคะ ที่พักแขนจะเป็นแบบสไลด์เปิดได้นะคะ จะมี port สำหรับชาร์จไฟอยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บวางสัมภาระได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับวางแก้วน้ำเนาะ สามารถดึงขึ้นมาได้เหมือนกัน โอเค ตัวนี้ปรับเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะคะ เบาะที่ให้มาจะเป็นเบาะหนังนะคะ ลวดลายจะเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนแคฟล่านะคะ ตัวนี้จะมีปีกโอบรับกระชับด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะทำให้เข้ารูปเวลาขับขี่นะคะ เดินได้ด้วยสีเทาเข้มนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ไล่มาที่ตัวคอนโซลจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้มองเห็นไหมเอ่ย จะเป็นอมสีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ โอเค ด้านข้างจะเป็นโครเมียมสีเงา ตัวนี้จะเป็นบุนุ่มด้วยหนังสีดำนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะมีลำโพง ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันมีบนล่างนะคะ มีบนล่างฝั่งซ้ายขวา ระบบกระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ ด้านหลังจะเป็นธรรมดาจะไม่ได้ออโต้ กระจกปรับพับไฟฟ้า ตัวนี้เป็น Engine Start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลย จะสตาร์ทได้เลยนะคะ ม่านบังแดด ตัวนี้จะมีพร้อมกระจกมาให้เลยนะคะ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ ไฟส่องแผนที่ นี่นะคะ เปิดปิดโอเค มาดูในส่วนของเกะกัน ตัวนี้นะคะเราจะมี สมุดคู่มือแล้วก็ สำเนาเล่มรถ ไปให้นะคะ ของเราจะ เป็นรถ ผ่านการใช้งานแค่มือเดียวนะคะ พอไปถึงคุณลูกค้าก็จะเป็นมือที่2พอดีเลย โอเคสำหรับภายในเราจัด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูกันที่โซนที่นั่งด้านหลังกันบ้างค่ะ โอเคมาในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็จะมีที่พักวางแขนตรงกลางนะคะ มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำวาง2ช่องนะคะ ตัวนี้จะมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะ พรมในรถจะมีให้เป็นพรมหนังตัดด้ายแดงแบบนี้มีไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของถาดท้ายตัวนี้เราก็มีให้ไปด้วยนะคะมาดูกันที่กระจกบ้าง แผงกระจกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นบุนุ่มด้วยหนังนะคะ มีจุดช่องวางสัมภาระตรงนี้ โอเค กว้างนั่งสบายมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังมองหารถที่ครอบครัว แต่เป็นรถเก๋งเนาะคันใหญ่หน่อย CC 1,800 กำลังดีนะคะ ขับขี่สบาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ข้างหลังกันบ้าง เรามีอะไรไปให้บ้าง สำหรับด้านหลังนะคะ จะมีถาดท้ายมีไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารถคันนี้ เคยชนหนักมาไหมดูยังไง เดี๋ยวเราจะ ทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้เปิด นะคะ อันนี้มีมาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ มีอุปกรณ์เครื่องมือไปให้ นี่ซีลทางมะพร้าวยังอยู่นะคะ แสดงว่าไม่มีการชนหลังมา ไม่มีการเปลี่ยน อะไหล่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้ เรียบร้อยสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ มีกล้องมองหลังให้ 3274 Civic Turbo RS 1.5 นะคะ ใครที่กำลังสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้ 0627424995 นะคะ มัดเพชรยนต์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มัดเป็นกำลังใจให้มัดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อยากดูรุ่นไหน สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษ อยากให้พาชมรุ่นไหน ทักคอมเมนต์ไว้ให้ด้านล่างให้หน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ